สวัสดีค่ะทุกคน ใครเห็นจุ๋มบ้าง ระหว่างที่จุ๋มรอผมแห้งเพราะไดร์เป่าผมห้องจุ๋มเสีย จุ๋มก็จะมาเมาส์มอยกับทุกคนนะคะ พรุ่งนี้ตื่นตีสี่แต่มันไม่ใช่อะไรที่มันใหญ่โตนะดิฉันยังไหวอยู่ เนื่องจากว่าดิฉันก็ว่างนะคะ ก็เลยมาเมาให้ทุกคนฟัง มีเรื่องมาเมาส์มอยอ่ะจะมีคนมาดูไหมเนาะ มีคนเห็นจุ๋มไหมใครเห็นจุ๋มกดหนึ่งหน่อย คือว่า ไม่มีใครดูเลย น้องนาเฟซไม่แจ้งเตือนหรอ พี่ฟุกเฟซแจ้งเตือนไหม
เพิ่งแจ้ง
ทุกคนฮัลโหล ฮัลโหลใครเห็นจุ๋มบ้าง เห็นจุ๋มกันไหมทุกคนจุ๋มอยู่นี่จุ๋มมาแล้ว วันนี้ก็ใช้เน็ตได้นะคะเนื่องจากพรุ่งนี้จะกลับไทยแล้ว ถ้าเน็ตไม่พอเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปแชร์เน็ตกับลูกเอาไปแชร์เน็ตกับพี่ฟุกเอาอะไรอย่างนี้วันนี้ก็เลยมาไลฟ์มาคุยกันนะคะก่อนที่จะกลับเมืองไทยหลายคนก็ถามจุ๋มว่าพี่จุ๋มพม่าเดินทางได้แล้วหรอ พม่าเดินทางได้จริงหรอ พม่าเป็นอย่างไรบ้างเหมือนเดิมไหม กับสามปีที่ไม่ได้มา ต้องพูดย้ำกับทุกคนช้าๆชัดๆแบบนี้ก่อนว่าอาชีพหลักจุ๋มอะคือทัวร์ จุ๋มทำทัวร์มาตั้งแต่ปีไหนจุ๋มไม่รู้แต่ที่แน่ๆปีสองพันสิบสามมีป้ายยืนยันการันตีอยู่ที่ วัดพระนอนนะคะที่หงสามีบริษัทชื่อจุ๋มอยู่ติดแล้วก็สร้างเมื่อปีสองพันสิบสามปีนี้สองพันยี่สิบสองฉะนั้นนั่นหมายความว่าจุ๋มทำทัวร์พม่าก่อนปีสองพันสิบสามแน่นอน ถามจุ๋มจุ๋มจำไม่ได้ ว่าจุ๋มทำทัวร์พม่าตั้งแต่เมื่อไหร่อันนี้พูดเลยจำไม่ได้จริงๆด้วยความสัตย์จริงด้วยใจด้วย ตัวเองเลยคือจำไม่ได้รู้แต่ว่าทำทัวร์มานานมากถ้าจำไม่ผิดตั้งแต่น้องม่อนอายุสามขวบได้ น้องม่อนสองสามขวบนี่แหละประมาณเนี้ยหรือน้องม่อนขวบหนึ่งนี่แหละจุ๋มจำไม่ได้ แล้วก็ตอนนี้น้องม่อนอายุสิบเก้าแล้วอะคือจุ๋มทำทัวร์มาเกือบยี่สิบปีมันคือชีวิตของจุ๋มแล้ว นะคะแล้วถามว่าจะให้เลิกอาชีพทัวร์จุ๋มก็คงไม่เลิกทั้งๆที่ครอบครัวเนี่ยอยากให้เลิกใจจะขาด เพราะว่าจุ๋มเป็นหนี้มากับทัวร์แต่ก็คงไม่เลิกอะแล้วพี่ฟุกน้องก้อนน้องม่อนน้องนาทุกคนก็ยังให้จุ๋มทำทัวร์อยู่ เราก็รู้สึกว่าก็ก็กูอยากทำนะคะคำถามต่อคือ ช่วงที่เป็นโควิดที่ไม่ได้ทำทัวร์ก็อย่างที่ทุกคนเห็นเลยค่ะก็ไลฟ์สดทุกวันขายของขลัง ขายของนู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่นบลาบลาตามเรื่องเพื่อที่จะได้ใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของตัวเอง แต่พอทัวร์เปิดเราก็กลับมาทำทัวร์ตามปกติซึ่งเส้นทางที่จุ๋มขายก็จะเป็นเส้นทางสายมูเตลูนั่นก็คือพม่าและฮ่องกง รอบล่าสุดก่อนที่จะมาพม่านะคะจุ๋มก็ไปฮ่องกงสวัสดีครับรอบล่าสุดก่อนที่จุ๋มจะมาพม่าจุ๋มไปฮ่องกงการไปฮ่องกงอย่าใช้คำว่าไปทัวร์เลยค่ะเราใช้คำว่าเราไปสำรวจเราไปดูว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างมันเข้าตม.ยากแค่ไหนไปแล้วจะต้องกักตัวไหมจะต้องอยู่ในห้องก่อนสามวันสามคืนตามที่เขาบอกหรือเปล่าไปแล้วจะต้องกรอกแอปยังไงไปแล้วจะต้องทำแบบไหนสรุปจบเอาง่ายๆไปฮ่องกงอย่างที่เคยรีวิวให้ฟังเลยค่ะหนึ่งคุณจะต้องกรอกแอปจากเมืองไทยเพื่อให้ขึ้นเป็นสีเขียวสอง เมื่อคุณไปถึงแล้วคุณลงเครื่องแล้วคุณก็จะต้องไปตรวจ พี ซี อาร์ ตรวจ พี ซี อาร์ เสร็จคุณก็ต้องผ่านด่านตม.ซึ่งนะตอนนี้ฮ่องกงมันจะมีข่าวมาว่า โดนกลับยกลำพี่ฟุกขอพูดเรื่องการโดนกลับยกลำหน่อยว่าที่เราไปไม่พูดอ้างอิงถึงคนอื่นนะเอาที่จุ๋มกับฟุกไป เขาไม่ถึงกับส่งกลับยกลำนะคะอันนี้คือจุ๋มกับฟุกไปตามประสบการณ์ของตัวเองนะแต่เขาจะถามค่อนข้างที่จะละเอียดและค่อนข้างที่จะเข้มเช่นมาทำอะไรโปรแกรมไปไหนนอนโรงแรมไหนมีใบจองโรงแรมไหมมีใครมารับรู้จักใครที่นี่ไหมมีเงินติดตัวมากี่บาทเคยมาหรือเปล่า มีครอบครัวกี่คนเอ่อทำอาชีพอะไรมี Facebook ไหมมี TikTok ไหมทำธุรกิจอะไรมีนามบัตรไหมเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลมามีใบเปลี่ยนชื่อมีใบเปลี่ยนนามสกุลไหมไปกับใครถ้าไปกับแฟนยืนยันอะไรที่เป็นแฟนกันถ้าไปกับพี่ไปกับน้องมีอะไรที่ยืนยันว่าเป็นพี่น้องกันเอาง่ายๆการไปประเทศฮ่องกงหรือหรือ การไปประเทศไหนก็แล้วแต่ กรณีตม.เขาต้องการถามย้ำเพื่อ make sure ว่าคุณไปแล้วกลับเท่านั้นจบ ถ้าคุณยืนยันให้เขาได้คุณการันตีให้เขาได้ก็ไม่มีอะไรคุณก็เข้าได้ไม่ว่าจะเป็นเกาหลีเป็นญี่ปุ่นเป็นฮ่องกงเป็นพม่าเป็นสิงคโปร์หรือเป็นที่ไหนก็แล้วแต่เขาแค่ต้องการคำยืนยันว่าคุณไปแล้วกลับเช่นครั้งนี้ไปจุ๋มก็พูดอย่างไม่อายค่ะพี่ฟุกโดนซักเยอะไหมตัวพี่ฟุก
เยอะมาก
อ่ะอันนี้อันนี้เล่าให้ฟังได้เลยไม่อายพี่ฟุกเขาซักพี่ฟุกคือเขาแยกซักกับจุ๋มนะจุ๋มหนึ่งห้องจุ๋มหนึ่งช่องพี่ฟุกหนึ่งช่องพี่แจ็คหนึ่งช่องเราไปกันทั้งหมดสามคนในวันแรก เขาก็แยกซักเขาก็ถามเหมือนแบบถามวกไปวนมาอ่ะจุ๋มเป็นแฟนกับฟุกมีลูกด้วยกันกี่คนแต่งงานเมื่อไหร่ นอนบ้านเดียวกันไหม มีเงินมาเท่าไหร่ทำอาชีพอะไรถามอะไรอีกนะคุณวันนั้นอะ
โอ้เยอะเป็นแฟนกันเมื่อคืนแฟนคุณใส่กางเกงในสีอะไร
ถามเยอะมาก ถามเยอะจริงๆจุ๋มกับแจ็คเป็นพี่น้องกันทำไมคนละนามสกุลมีรูปตั้งแต่เด็กไหมซึ่งทุกอย่างจุ๋มมีรูปยืนยันอยู่แล้วจุ๋มมาฮ่องกงจุ๋มมาเพื่ออะไรอ่ะจุ๋มมาไหว้พระมีรูปที่เคยมาไหว้พระไหมจุ๋มทำทัวร์จุ๋มมีบัตรหัวหน้าทัวร์จุ๋มมีนามบัตรบริษัท จุ๋มมี ใบจดทะเบียนบริษัทเขาก็ยังแบบถามย้ำจนสุดท้ายเขาไปดู Facebook จุ๋มก็คือเป็นมิรันตีทริปไปดู TikTok จุ๋มก็เป็นจุ๋มมิรันตีจุ๋มก็บอกจุ๋มเปิดเทวาลัยนะจุ๋มทำนั่นจุ๋มทำนี่จุ๋มทำนู่นนะคือเขาก็ถามเพื่อความมั่น คือเขาก็ถามเพื่อความมั่นใจนึกออกปะว่าเราไปแล้วเรากลับประมาณนั้นอันนี้ในส่วนของฮ่องกงก็ไปถึงเสร็จก็เที่ยวได้เลยแต่หากเข้าวัดยังไม่ได้เข้าสวนสนุกยังไม่ได้แล้วก็เข้าร้านอาหารยังไม่ได้สามวันพอหลังจากไอตัวของเราที่มันเป็นสีสีเนี่ยมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินแล้วอ่ะเราจะไปไหนก็ได้อันนี้จุ๋มจุ๋มเล่าให้ฟังในส่วนของฮ่องกงนะคะสำหรับใครที่อยากจะไปแล้วก็ได้ยินข่าวมาแล้วก็มาถามน้องแอดมินว่า มันเข้ายากจริงหรออะไรอย่างเงี้ยคือเอาจริงๆก็ก็ถามเยอะอะค่ะคุณก็ต้องเตรียมตัวไปไม่ใช่คุณไปถึงเอาง่ายๆคุณจะไปเที่ยวฮ่องกงแต่คุณไม่มีเงินฮ่องตัวติดตัวเลยไม่มีเงินฮ่องกงติดตัวเลยจุ๋มว่ามันก็คงไม่ใช่นึกออกไหม คุณไปเที่ยวฮ่องกงแต่คุณไม่รู้โปรแกรมคุณไม่ plan เลยว่าคุณจะไปไหนบ้างมันก็เป็นไปไม่ได้คุณจะไปเที่ยวฮ่องกงแต่คุณไม่รู้เลยว่าตอนนี้เขายังเป็นศูนย์บวกสามไม่สามารถเข้าวัดไม่สามารถเข้าสวนสนุกไม่สามารถกินร้านอาหารได้มันก็คงไม่ใช่ถ้าเจตนาคนจะไปเที่ยวคือคุณจะต้องมี plan คุณจะต้องบอกเขาได้ว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าคุณทำอะไรคุณจะไปไหนคุณจะกินอะไรคุณนอนที่ไหนคุณมาตรงนี้ plan เที่ยวคุณจะเป็นอย่างไรคุณไปช้อปปิ้งที่ไหนหรือคุณทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยคือคุณตอบให้ได้ปัญหามันก็จบในทุกๆที่นะคะสำหรับคนที่ถามจุ๋มในเรื่องของฮ่องกงเนาะจุ๋มก็ตอบไปแบบนี้ละกันนะคะแล้วถามว่าร้านปิดไปเยอะไหมปิดไปเยอะมากร้านน้ำมะม่วงปั่นที่น้องนาชอบปิดไปแล้ว ร้านซูชิที่จุ๋มชอบกินปิดไปแล้ว ร้านโจ๊กที่พี่ฟุกชอบกินปิดไปแล้วนะคะซึ่งแบบปิดไปเยอะมากวัดก็คนน้อยนะคะบอกก่อนวัดที่ฮ่องกงก็คนน้อยเนาะอันนี้พูดถึงเรื่องฮ่องกงจบ story ฮ่องกงไปย้อนกลับมาที่พม่านะคะคนที่จะมาพม่าเมื่อตอนหัวค่ำจุ๋มบอกไปแล้วหนึ่งคุณจะต้องตรวจ เอ ที เค เอ ที เค จะมีจุดตรวจอยู่สามจุดนะคะที่จุ๋มรู้นะหนึ่งคือสนามบินสุวรรณภูมิประตู สามค่าตรวจอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบประตูแปดค่าตรวจอยู่ที่สองร้อยห้าสิบแล้วก็ดอนเมืองค่าตรวจอยู่ที่สามร้อยนะคะอันนี้คือเป็นค่าตรวจ เอ ที เค เนาะ แล้วก็หลังจากตรวจ เอ ที เค เสร็จตอนเช้าคุณก็มาเช็คอินสนามบินได้ตามปกติเลยนะคะพอมาถึงพม่าเนี่ยอยู่บนเครื่องเขาก็จะให้คุณกรอกเอกสารใช่ค่ะถ้ามากับทัวร์ทัวร์จัดการให้หมดเข้าใจถูกต้อง เข้าใจถูกต้องคือใครมีคำถามถามได้เลยนะระหว่างที่จุ๋มรอผมแห้งคุยกันได้อยู่เพราะไดร์เป่าผมห้องจุ๋มเสีย ต่อค่ะพอคุณพอคุณมาที่พม่านะคะพอคุณมาที่พม่านะคะ ก็อย่างที่จุ๋มบอกค่ะตรวจ เอ ที เค กรอกเอกสารอยู่บนเครื่องพอลงเครื่องมาเนี่ยเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่ตรวจสอบเอกสารที่คุณกรอกว่าถูกต้องไหมนะคะแล้วเขาก็จะฉีกใบที่คุณ ลงเกี่ยวกับประวัติว่าคุณเคยพบเจอคนที่เป็นโควิดหรือเปล่าคุณอยู่ในกลุ่มเสี่ยงไหมคุณนั่งเบาะที่เท่าไหร่มา คุณบินมาโดยสายการบินไหนคุณมากี่วันคุณนอนโรงแรมไหนรายละเอียดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะถามเขาจะดึงใบนั้นออกไปจากนั้นก็เป็นขั้นตอนการผ่านตม.นะคะการผ่านตม.ก็คือจะมีใบ confirm โรงแรมว่าคุณนอนโรงแรมไหนคุณมีตั๋วกลับหรือเปล่าคุณมาแล้วคุณกลับกี่วันประมาณนั้นนะคะไปกับทัวร์คือชัวร์ใช่ไหมต้องบอกแบบนี้ค่ะไม่มีใครการันตีได้ว่าชัวร์หรือไม่ชัวร์แต่ถ้าเจตนาคุณต้องการจะมาเที่ยวคุณตอบคำถามได้คุณมีหลักฐานยืนยันคือทัวร์ช่วยคุยอยู่แล้วแล้วน้องที่ไปคือพูดกวางตุ้งได้ฉะนั้นเขาก็จะสื่อสารให้ไปกับทัวร์จะมี room list จะมี name list จะมีโปรแกรมจะมีเอกสารยืนยันจากทางทัวร์เจตนาคือถ้าคุณตั้งใจจะไปเที่ยวอ่ะคุณไม่ต้องห่วงกังวลเรื่องนี้เลยค่ะทัวร์ช่วยคุณเต็มที่อยู่แล้วเพราะถ้าเกิดว่าคุณไปแล้วคุณเข้าไม่ได้ทัวร์ก็เสียชื่อซึ่งแน่นอนจุ๋มก็ไม่อยากจะเสียชื่ออยู่แล้วนะคะในส่วนของฮ่องกงถ้าไปแรกๆแนะนำให้ไปกับทัวร์นะคะแนะนำให้ไปกับทัวร์เนาะแล้วยิ่งถ้าเกิดใครที่แบบจะไปไหว้พระจะเป็นทัวร์มูอะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำให้จองทัวร์ดีกว่าอย่างการไปกับจุ๋มอย่างเงี้ยจุ๋มก็จะแนะนำได้ใครที่มากับจุ๋มวันนี้ก็จะรู้ว่าจุ๋มพาไหว้พระไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขาอ่ะไปต่อนะ ไปต่อนะคะการมาพม่าก็จะประมาณนี้พอหลังจากผ่านด่านตม.ออกมา
อะไร เห็นเมื่อกี้บอกคืออะไร
เปล่าเมื่อกี้ผมมันหลุด แล้วการมาพม่านะคะการมาพม่านะหลังจากที่คุณผ่านตมออกมาแล้วคุณก็รับกระเป๋าแล้วกระเป๋าเสร็จคุณก็ตรวจ เอ ที เค ค่าตรวจ เอ ที เค อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน จาร์ดนะคะพอตรวจ เอ ที เค เสร็จแล้วเนี่ยไอ้จ่ายเงินค่าตรวจ เอ ที เค ก่อนจ่ายเงินค่าตรวจ เอ ที เค แล้วเขาก็จะบอกว่าคุณเนี่ยจะอยู่ในช่องไหนคุณเข้าไปตรวจตามช่องนั้นแล้วก็เดินออกไปนั่งรอข้างนอกประมาณสักสิบห้านาทีเขาก็จะเอาผลตรวจมาให้คุณแล้วคุณก็ถึงจะเดินออกนอกสนามบินได้แล้วก็เดินทัวร์ได้ตามปกติ มาพม่าสามารถมาเองได้สำหรับใครที่แบบอยากมาเช้าเย็นกลับ ถ้าเคยติดโควิดต้องกี่เดือนถึงจะเข้าได้ของจุ๋มติดโควิดไปเมื่อเดือนกรกฎาสิงหากันยาตุลาสามเดือนใช่ป่ะคุณของเรากี่เดือนสามไหม
เรากรกฎา
เรากรกฎาสิงหากันยาตุลาสามเดือนค่ะของจุ๋มสามเดือนจุ๋มก็เข้าได้ขอสอบถามหนูเคยมาดูไลฟ์สดพี่จุ๋มแนะนำว่าวันก่อนเข้าพรรษาให้เปิด ออกพรรษาถึงเที่ยงแล้วไงต่อ ออกพรรษายังค่ะต้องรอเดี๋ยวรอไม่ได้ให้ทำอะไรนะคะไม่ได้ให้ทำอะไร ต่ออันนี้ก็คือพม่านะคะถามความเปลี่ยนแปลงของพม่าตอนนี้เปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างที่จะเยอะนะคะร้านอาหารที่จุ๋มกินร้านอร่อยๆก็ปิดหลายร้านมากวัดเงียบมาก แล้วแบบ วันนี้ที่จุ๋มเห็นอะ ในย่างกุ้งอะคุณรู้ไหมว่าทุกที่เขาตื่นเต้นกับการมาของพวกเรามากเลยนะ คือเขาบอกประมาณว่าแบบเขาไม่มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวแบบนี้นานแล้ว แล้วการมากับทัวร์มันทำให้คุณคำนวณงบได้สิ่งที่จุ๋มอยากแนะนำให้คุณมากับทัวร์คุณคิดเองนะ คุณไปเองหนึ่งรถเดินทางยังไงคุณก็ต้องจ่ายค่ารถ ค่าโรงแรม ค่าอาหารคุณรู้ไหมว่าบางทีคุณรวมๆกันแล้วอ่ะมันเยอะกว่าค่าทัวร์ที่คุณจ่ายด้วยนะอย่างทัวร์คือจ่ายก้อนนี้เราจบทัวร์หาร้านอาหารให้ทัวร์หาที่เที่ยวให้ทัวร์แนะนำทัวร์พาไหว้ คุณไม่ต้องไปยืนงงในดงพระแล้วถามตัวเองว่าอ้าวแล้วกูจะไหว้แบบไหนกูจะขอยังไงคนเราไปตั้งใจไปไหว้พระก็อยากจะเห็นความเปลี่ยนแปลงอยากจะเห็นความปังถูกไหมเหมือนคนที่มากับจุ๋มในทริปนี้จุ๋มบอกว่าคุณคุ้มมากๆเลยนะ พระอาจารย์แก้วพาสวดอาจารย์ต่อพาสวด จุ๋มพาสวดพอกลับมาถึงโรงแรมพระอาจารย์แก้วเจิมหน้าให้อาจารย์ต่อเจิมมือให้จุ๋มดู ดวงให้อีกคือแบบ ใครที่มาทริปพม่าทริปเนี้ยคือคุณโคตรคุ้มคำถามตอบมีหลายคนถามว่าพี่จุ๋มจะจัดทริปแบบนี้อีกเมื่อไหร่ยังตอบไม่ได้แต่ที่แน่ๆ จุ๋มกับอาจารย์ต่ออ่ะคือคุยกันแล้วเว้ยว่าจุ๋มอ่ะอยากไปเที่ยวทะเลเอาตรงๆคือจุ๋มก็เหนื่อยแหละแล้วจุ๋มก็รู้สึกว่าอยากจะพัก ก็เลยแอบคุยกันว่าเอ้ยจัดทริปไปเที่ยวทะเลกันไหม รอจุ๋มเปิดทัวร์พม่าไปเช้าเย็นกลับเอ่อตอนนี้มีปัญหาเรื่องตั๋วเครื่องบิน เปิดนะจะมีอยู่วันหนึ่งวันที่หกพฤศจิกาหกพฤศจิกาเปิดไปเช้าเย็นกลับนะคะเปิดไปเช้าเย็นกลับนะอ่ะเล่าต่อคือจุ๋มเองจุ๋มก็เหนื่อยแหละจุ๋มก็อยากพักแล้วก็เลยแบบจุ๋มเป็นคนชอบทะเลก็เลยคุยกันว่าเดี๋ยวเราจะจัดทริปไปทะเลสำหรับใครที่แบบพี่จุ๋มหนูอยากไปดูดวงแบบส่วนตัวกับพี่จุ๋ม หนูอยากไปคุยกับอาจารย์ต่อหนูอยากจะไปเจอมืออะไรอย่างเงี้ยจะมีจัดทริปนะคะซึ่งเร็วๆนี้แล้วก็บอกก่อนว่ารับแค่สามสิบคนไม่รับมากกว่านี้แน่นอนมันก็จะเป็นการไปมูเตลูเหมือนเดิมแล้วก็เป็นแค่สองวันหนึ่งคืนจะไปแค่เกาะสีชังบอกเลยค่ะว่าจุ๋มจะไปแค่เกาะสีชังจะเป็นการไปมูเตรู คือไปดูดวงกับจุ๋มแบบ private ไม่ต้องไปนั่งรอคิวเป็นร้อยนะคะ และอาจารย์ต่อก็จะไปเปิดฝ่ามือเศรษฐีให้นะคะก็ติดตามรอจะพาไปไหว้รอยพระพุทธบาท ใช่ไหมน้องนาเกาะสีชังใช่ไหมรอยพระพุทธบาทใช่ป่ะที่เราไปอ่ะ ใช่นะคะไปข้ามน้ำข้ามทะเลในเมืองไทยเนาะก็จะพาไปสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะไปก็เดี๋ยวติดตามรอทริปนี้สุดมากค่ะขอบคุณนะคะสุดไหม คือใครมาพม่าทริปนี้บอกเลยว่าสุด คนที่พลาดคนที่พลาดจะจัดแบบนี้อีกทีนึงน่าจะเป็นเดือนธันวาจะจัดแบบเนี้ย แต่ว่าไม่รับปากว่าพระอาจารย์แก้วจะมาได้ไหมแต่จุ๋มกับอาจารย์ต่อมาแน่ๆเดือนธันวา ใครที่พลาดเดือนธันวาเจอกันตั้งใจว่าจะกลับมาอีกรอบนึงแน่นอนพม่าแต่ตอนนี้ไม่ใช่ว่าเราไม่อยากเราไม่อยากจัดทุกเดือนนะแต่ประเด็นคือคิวงานจุ๋มฟุกและอาจารย์ต่อตอนนี้คือแน่นแบบ มันแน่นจนไม่มีเวลาจะพักแล้วอะไม่ไม่ใช่ว่าไม่มีเวลาจะพักคือไม่มีเวลาพักเลยดีกว่านะคะคือทุกวันทำงานกันทุกวันเลยนะคะดังนั้นก็คือตอนนี้จุ๋มจะไปฮ่องกงคือ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม คิดว่าอาจารย์ต่อน่าจะไปด้วยใช่ไหมคุณ
อะไร
อาจารย์ต่อไปด้วยไหมฮ่องกง
ยังไม่ได้คุยครับแต่คิดว่าคิดว่า
คิดว่าอาจารย์ต่อน่าจะไปด้วย สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม จุ๋มกับอาจารย์ต่อจะอยู่ฮ่องกงนะคะโดยส่วนมากแล้วจุ๋มจุ๋มชอบกับการที่ไปคู่กับอาจารย์ต่อคือหนึ่งรู้ใจ ไม่ได้มีชู้สาวนะเข้าใจกันก่อนนะ แต่มันเหมือนการที่เรารู้ว่าเราจะต้องทำอะไรเรารู้ว่าเราต้องพาลูกค้าสวดขอแบบไหนอย่างวันนี้ อาจารย์ต่อก็พาสวดเบิกบุญ พระอาจารย์แก้วก็พาสวดกรณียเมตตาสูตรพาสวดขอเบิกทรัพย์อย่างที่คุณเห็นในไลฟ์สดเลยค่ะแล้วก็ปิดด้วยจุ่มพาขอพระแม่ธรณีคือเรารู้ว่าเราต้องช่วยแบบไหนสามสิบคนน้อยไปค่ะแม่ เอาแค่สามสิบใครจะจอง สามสิบก่อนใครจะจอง แต่สามสิบจริงๆเพราะเรารู้สึกว่าจุ๋มมักจะเจอคำถามแบบนี้ว่าพี่จุ๋มอยากดูกับพี่จุ๋มแบบส่วนตัว อยากดูมากกว่านี้อยากมีเวลาอยู่กับพี่จุ๋มมากกว่านี้อย่างวันนี้คนที่มาหรือทุกคนนะจำคำจุ๋มไว้เลยนะใครที่จองทริปทัวร์คุณเสียเวลามากับทัวร์แล้วคนที่บอกว่าอยากเจอพี่จุ๋มเยอะกว่านี้อยากถามคำถามเยอะกว่านี้บอกเลยนะจองทัวร์เจอกันเยอะกว่านั้นแน่นอนไม่ใช่เจอกันแค่ เจอมือเจอหน้าเปิดไพ่หนึ่งคำถามไม่ใช่การมากับทัวร์เราอยู่ด้วยกันนะคะคุณสามารถจะถามจุ๋มได้เลยจุ๋มก็อย่างวันนี้คนที่มาเนี่ยจุ๋มก็ไม่รู้จักเขานะจุ๋มก็ทักจุ๋มก็บอกคือใครที่เจอปัญหาจุ๋มก็จะทักจุ๋มก็จะบอกเอาง่ายๆว่าคุณก็จะได้สิทธิพิเศษอะไรกับมากกว่าใครอีกหลายๆคน นะคะอันนี้ก็คือบอกก่อนแล้วจุ๋มจัดทัวร์ถ้ารู้ว่าทริปไหนจุ๋มไปด้วยเนี่ยก็อยากแนะนำให้จองเพราะคนที่มาจะรู้ว่าจุ๋มพาไหว้ไม่เหมือนชาวบ้านแล้วยิ่งจุ๋มกับอาจารย์ต่อรวมตัวกันก็ สุด สุดติ่งใช้คำว่าสุดติ่งละกันนะคะใครที่อยากจะมาก็ติดตามรอเทคนิคดีๆทริปดีๆมีให้คุณเสมอนะคะแล้วก็พรุ่งนี้กลับประเทศไทยแล้วจะมีของดีกลับไปกรุงเทพแน่ๆ แต่เดี๋ยวรอพรุ่งนี้ค่อยไลฟ์สดที่บ้านนะคะพรุ่งนี้ก็จะไลฟ์สดที่บ้านว่ามีอะไรดีๆให้เนาะน้องนาตอนนี้สัญญาณเน็ตก็ไม่ค่อยจะดีเดี๋ยวรอกลับถึงกรุงเทพก่อนแล้วจะตอบข้อความทีเดียวนะคะไม่ต้องดราม่านะรอถึงกรุงเทพก่อนแล้วจะตอบข้อความให้ทีเดียวใครอยากได้เม็ดประหลอดใครอยากได้แหวนใครอยากได้ขวัญใครอยากได้กำไล ใครอยากได้ของดีรับรองว่ามีให้แน่ๆนะคะติดตามรอได้เลยใครอยากที่จะไปทริปดีๆตอนนี้ก็มีหลายทริปมากหรือใครอยากเจอจุ๋มที่เทวาลัยก็จะเป็นวันที่ เอ่อสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบนะคะก็เจอกันที่เทวาลัย ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ดเจอกันที่เทวาลัยนะก็เดี๋ยวรอติดตามรอเจอกันได้เนาะเราก็ใครที่บอกพี่จุ๋มช่วงจริงค่ะสุดจริงๆแม่ธนชนันเจอกันที่เจอกันทริปเอ่อ อะไรมะ ฮ่องกงทริปฮ่องกงไม่รู้ว่ารับได้อยู่ไหมลองถามน้องแอดมินทริปฮ่องกงนะลองถามน้องแอดมินว่ารับได้อยู่หรือเปล่าจุ๋มไม่มั่นใจส่วนทริปเกาะสีชังเดี๋ยว ขอเซตวานอยากเจอจันจุ๋มอีกค่ะอยากปลดหนี้ให้หมดได้ค่ะเจอที่เทวาลัยแต่เจอที่เทวาลัยเอาจริงๆนะมันมันไม่ได้คุยนานอะ คือมันไม่ได้คุยนานเพราะด้วยความที่คนรอเยอะนึกออกไหมแต่พอคุณเสียตังมาทัวร์แล้วอะคุณอยากถามเรื่องอะไรจุ๋มไปวัดสายไหมวันที่สิบสามคิวเต็มแล้วนะคะ สิบสามกันวันที่สิบสามนะดีใจมากๆโชคดีมากๆที่ได้มาสาธุค่ะ วันที่สิบสามคิววัดสายไหมเต็มแล้วนะคะไม่รับแล้วนะสิบสามคิวเต็มแล้ว คุณจุ๋มกับอาจารย์ต่อเป็นคู่หูที่เคมีเข้ากันมากๆพากันมูสุดปังพลังเยอะมากขอบคุณค่ะอยากเม็ดอยากได้เม็ดประหลอดทักหาน้องนาค่ะน้องนาค่ะเม็ดประหลอดเหลือไหมคะเหลือค่ะทักหาน้องนาไว้ได้เลยแต่น้องนาจะตอบคือพรุ่งนี้เย็นนะคะ น้องนาจะตอบคือพรุ่งนี้เย็นนะ คือจะบอกว่าด้วย จุ๋มกับอาจารย์ตอบมันเป็นอะไรที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะคุณเหมือนธรรมะจัดสรรเนาะแล้วพูดก่อนว่าจุ๋มกับอาจารย์ต่อไม่ได้มีเรื่องชู้สาวนะเดี๋ยวใครอาจจะเข้าใจว่ามีชู้สาวหรือเปล่าไม่มีนะคะไม่ต้องคิดเลยกูด่านะกูบอกก่อน คือด้วยความที่เราช่วยกันมากกว่า นะคะแล้วแล้วอาจารย์ต่อก็ช่วยสวดช่วยอะไรที่แบบไม่เหมือนคนอื่นแล้วที่สำคัญเลยสิ่งที่จุ๋มกับฟุกโอเคกับอาจารย์ต่อเพราะ เพราะเรื่องอะไรคุณ อ้วน จุ๋มกับจะคุณฟุกโอเคกับอาจารย์ต่อเพราะอะไร
ไม่ใช่เรื่องเงิน
ไม่ใช่เรื่องเงิน อาจารย์ต่อจะไม่เอาเรื่องเงินมาเป็นบรรทัดฐานในการคุยกัน ต้องให้ได้แบบนี้ นี่คือเรื่องจริง นี่คือเรื่องจริงนะคะอ่ะจุ๋มไปละเจอกันพรุ่งนี้นะคะเจอกันพรุ่งนี้ตอนเย็นๆตอนกลางคืนนะคะก็จะพาทุกคนขอพรพระแม่คืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะบ๊ายบาย